คนไทยแท้หมายถึงอะไรก็คือหมายถึงคนที่มากดไลค์เรานะคะ จะเป็นคนไทยค่ะ ซึ่งบัญชี Account ก็มีตัวตนจริงๆนะคะ มีคนเล่นจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นขั้นตอนที่ทำง่ายปลอดภัยและก็ไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ใช้แค่เพียงลิงก์ Facebook เท่านั้นค่ะในการเพิ่มไลค์เนาะ นอกจากนี้นะคะยังถูกกฎของ Facebook 100% Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์รูปภาพ Facebook แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะทำไปแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนเลยค่ะ รับรองว่า Account ปลอดภัยแน่นอน เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ ไปดูพร้อมกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เข้าไปที่โปรแกรม LINE ค่ะ จากนั้นไปกดเพิ่มเพื่อน พิมพ์ @ปั๊ม IG ไทยค่ะ ร้านเนี่ยจะขึ้นว่า pumpfollow.com ค่ะ แบบนี้เลยนะ จากนั้นนะคะเราก็เริ่มขั้นตอนคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ วันนี้อุ้มจะใช้บริการปั๊มไลค์ Facebook บัญชีคนไทยแท้ค่ะ และนี่ก็คือราคาไลค์ Facebook บัญชีคนไทยแท้นะคะ เริ่มต้นที่ 30 ไลค์นะคะ ไปจนถึง 5,000 ไลค์เลยค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มจะใช้บริการที่ 30 ไลค์ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เรานะคะเลือกแพ็กเกจราคาเรียบร้อยแอดมินเนี่ยเขาก็จะส่งรูปภาพแบบนี้มาให้นะคะ เป็นรูปภาพ QR code ค่ะ ซึ่งเอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเองค่ะ หลังจากที่โอนเงินเรียบร้อยนะคะ ก็อย่าลืมส่งสลิปให้แอดมินแบบนี้นะ เพื่อที่แอดมินเนี่ยเขาจะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ไปเปิดโปรแกรม Facebook ขึ้นมาค่ะ เลือกมา1โพสต์นะคะ ที่เราต้องการจะทำปั๊มไลค์นะคะ ให้เรากดตรงแชร์ค่ะ แล้วก็กดคำว่า copy link ค่ะ จากนั้นนำลิงก์ที่ได้ไปส่งให้แอดมินในแชทแบบนี้ได้เลยนะคะ ก่อนเริ่มงานนะคะแอดมินเนี่ยเขาก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนนะยอดเดิมเนี่ยมีอยู่ที่1ไลค์ค่ะ ระหว่างที่รอยอดนะคะ เราก็เปิดโปรแกรม Facebook ขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็ refresh หน้าจอตลอดเวลาเลยนะคะ ยอดเริ่มนะคะคือ1ค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์เนี่ยก็ขึ้นครบตามที่เราซื้อไปแล้วนะคะ ส่วนคนที่มาไลค์เรานะคะ ก็จะเป็นคนไทยค่ะ แบบนี้เลยนะ สามารถเช็คได้ด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์รูปภาพ Facebook นะคะ จากในคลิปก็จะเห็นแล้วเนาะว่าจำนวนไลค์รูปภาพ Facebook ของเราเพิ่มขึ้นจริงไม่จกตานะคะ สรุปแล้วนะคะร้านนี้เชื่อถือได้นะคะทำแล้วได้ยอดจริงได้ยอดไวแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะไม่โกงแน่ๆ หากเพื่อนๆสนใจสามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @ปั๊ม IG ไทยรายละเอียดตามนี้เลยค่ะร้านนี้นะคะเปิดให้บริการทุกวันนะคะตลอด 24 ชั่วโมงค่ะมีแอดมินนะคะคอย standby คอย support ตลอดเวลาหากเพื่อนๆว่างตอนไหนทักไปได้เลยนะรับรองว่าแอดมินร้านนี้ยินดีให้บริการค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ